เราก็ไม่กลัวเราเราสู้ แล้วก็
นี่พ่อเขา
ตัวชมแบบนี้เป็นรอบๆก็ประมาณหมื่นกว่าบาทก็ ตัวชมโอลิมปิก ของเทควันโด กีฬาอื่นก็เหมือนกัน
นี่ครับอยากให้น้องเทมครับพูดถึงการไปแข่งขันเทควันโดครับที่บราซิลครั้งนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจครับเพราะเป็นมหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ที่ในที่สุดในชีวิตของผมด้วยครับก็อยากจะทำให้เต็มที่ครับ
การฝึกซ้อมตอนนี้ของเราตั้งเป้าก่อนไปแข่งขันนี้เราฝึกซ้อมคิดว่าเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ฝึกหนักมากครับถึงมากที่สุดในที่เคยซ้อมมาแล้วเพราะ เราคาดหวังกับแมตช์นี้ครับแล้วโค้ชก็คอยผลักดันเรา
ความพร้อมเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็พร้อมกับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อยากให้ฝากถึงแฟนกีฬาชาวไทยครับให้ร่วมส่งกำลังใจเรา
ก็อยากให้ช่วยเชียร์ผมแล้วนักกีฬาเทควันโดสามคนนะครับแล้วก็ทัพนักกีฬาไทยนะครับให้คว้าเหรียญกลับมาให้ประเทศไทยได้ครับ
ตอนรบตอนผมถือไม้สัมภาษณ์เทนนิสนะครับผมรบกวนถ่ายรูปผมให้หน่อย
ได้
ครับนะครับ อยากให้เทนนิสครับพูดถึงการไปแข่งขันเทควันโดครั้งนี้ที่บราซิลนิดนึงครับ
ค่ะก็ ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเป็นกีฬาโอลิมปิกแล้วก็สี่ปีมีครั้งแล้วทุกคนรอคอยแล้วก็เตรียมตัวอย่างดีแล้วก็ซึ่งหนูก็คราวนี้ก็ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็อยากที่จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
เรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับตอนนี้
ตอนนี้ก็พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะอยากชั่งน้ำหนักแล้วอยากแข่งแล้วค่ะ
เอ่ออยากให้ฝากถึงแฟนกีฬาชาวไทยนิดนึงครับให้ส่งกำลังใจ
ก็อยากให้แฟนกีฬาชาวไทยทุกคนนะคะช่วยส่งกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทัพนักกีฬาไทยด้วยนะคะ
สุดท้ายครับนิดนึงอันนี้ถามคือเอ่อ การการฝึกซ้อมที่ผ่านมาเนี่ยมัน จุดไหนที่เรายังคิดว่าตอนนี้เรายังบกพร่องอยู่จุดไหนที่เราคิดว่าเราโอเคขึ้นมา
จุดที่บกพร่องก็เป็น เรื่องของการผลักเตะค่ะเพราะว่าตอนนี้มีกติกาใหม่เข้ามาแล้วผลักเตะไม่โดนเคียงโกแล้วเราเป็นคนตัวสูงแล้วจะเสียเปรียบคนตัวเล็กค่ะเราก็ต้องปรับแล้วก็ ลองฝึกดูค่ะ
แล้วจุดจุดจุดเด่นที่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 ได้รับการพัฒนาขึ้นมา
จุดเด่นที่ได้รับการพัฒนาก็เป็นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะเพราะว่าขึ้นมาจากรุ่น สี่สิบหก ตอนนี้น้ำหนัก สี่สิบเก้า ก็เต็มรุ่นแล้วค่ะ
อ่ากดดันไหม
ไม่กดดันค่ะ
โอเคคู่แข่งที่คิดว่าน่ากลัว
ก็หนูคิดว่าทุกคนน่ากลัวหมดกีฬาโอลิมปิกก็เก่งทุกคนค่ะก็ไม่อยากให้ประมาทแล้วก็หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุด
อืม
พูดดีขึ้นมากเลย
มองกล้องได้ยิ้มสบายๆโอเคครับ อยากให้พูดถึงการแข่งขันริโอเกมครั้งนี้นิดหนึ่งครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้เรื่องสภาพร่างกายก็พร้อมเต็มร้อยค่ะ เรื่องจิตใจก็กำลังพยายามทำสมาธิค่ะไม่เพื่อที่จะไม่ให้ตื่นเต้นการแข่งขัน แล้วก็ไม่กดดันตัวเองค่ะ
นัดแรกเจอกับผู้เข้าแข่งขันจากชาติไหนยังไงบ้าง
รอบแรกจะเจอกับประเทศสเปนค่ะ
เอ่อแล้วเอ่ออยากฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทยครับในการไปแข่งขันครั้งนี้นิดหนึ่ง
ค่ะ ก็อยากฝากแฟนชาวไทยนะคะ ช่วยส่งกำลังใจไปเชียร์พวกเราทั้งสามคนค่ะทำนักกีฬาเทควันโดไทยค่ะ ก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ จะคว้าเหรียญรางวัลมาให้ได้ค่ะ
ครับพี่รบกวนทำท่า การไปแข่งขันครั้งนี้ครับความมั่นใจนิดหนึ่งครับ
ก็เรา พร้อมนานแล้วครับก็ชุดโอลิมปิกก็ ก็ก็แน่นอนก็ต้องมั่นใจครับแล้วก็ ก็ทุกนักกีฬาก็บอกว่าก็ต้องต้องทำหน้าที่เต็มที่แล้วก็ใจสู้หมดครับ
ส่วนตัวลึกๆ หวังเหรียญรางวัลยังไงบ้างครับ
ก็ก็โอลิมปิกทุกครั้งเป็นเป้าหมายสุดๆก็เป็นเหรียญทองครับก็ครั้งนี้ด้วยครับก็พยายามเต็มที่ถึงถึงเป้าหมายครับ
คู่แข่งแต่ละชาติเอ่อ ชาติไหนที่พัฒนามาน่ากลัวสุดๆครับสำหรับที่จะเจอทีมไทย
จริงๆในรุ่นสิบหกคนก็ทุกคนก็เก่งหมดครับเพราะว่าก็ทุกคนก็อ่า qualify ก็ต้องตัดตัวมาก็ ก็จริงๆพวกเราก็เรื่องฝีมือเทคนิคก็ ผมไม่เป็นห่วงครับ แต่ว่าผมเป็นห่วงนิดนึงก็ยัง พวกเราก็มีประสบการณ์น้อยก็แต่ว่าสามารถทุกคนก็ถ้าใจสู้เต็มที่ก็ผมคิดว่าก็มีโอกาสครับ
เตรียมความพร้อมมั่นใจขนาดไหนครับความพร้อมของของนักกีฬาก่อนไปแข่ง
ก็เราก็พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับก็ทุกคนทุกคนก็รอแค่วันแข่งขันอย่างเดียวก็ เราก็ต้องทำหน้าที่เต็มที่แล้วก็เราพยายามก็ให้คนไทยมีความสุขครับ
อยากให้ฝากถึงอ่าให้คนไทยครับส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาเทควันโดเรานิดหนึ่ง
ครับก็เราก็วันที่แข่งสามคนก็วันที่สิบเจ็ดสองคนวันที่สิบแปดหนึ่งคนครับก็ ก็ ขอ ทุกคนก็ให้กำลังใจก็พวก นักกีฬาสามคนแล้วก็ก็สามารถก็นักกีฬาสามคนก็ก็ ก็เล่นเต็มที่ตรงใจสู้เต็มที่ครับก็ ก็เราก็พยายามเต็มที่เป็นความสำเร็จครับ
ไปเก็บตัวอังกฤษสิบวันโค้ชเชหวังจะได้อะไรจากตรงนั้น
ก็ อันที่หนึ่งก็เป็นให้ ให้ปรับตัวก่อนครับประมาณจากอังกฤษกับบราซิลก็ประมาณเวลาแค่ต่างกันสี่ชั่วโมงครับก็ อากาศอันนี้ก็คล้ายๆกันแล้วก็ก็จริงๆอันอันที่สองก็ตรงเราให้ ให้สมาธิดีๆสมาธิดีแล้วก็ตั้งใจมากสุดก็ ก็วันที่เก้าเราก็ย้ายที่ที่ริโอครับ
ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โค้ชครับ
뭐야? 이번 보내줘.